ที่ห้องประชุม 3 ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ นายกฤษ คงเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าระดับจังหวัด ครั้งที่ 3/2561 ซึ่งที่ประชุมได้มีการสรุปผลการปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าระดับจังหวัด โดยสามารถตรวจจับกุมการกระทำความผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้จำนวน 158 คดี เป็นคดีบุกรุกป่าจำนวน 140 คดี คดีลักลอบทำไม้จำนวน 17 คดี และคดีอื่นๆ อีก 2 คดี สามารถตรวจจับกุมการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2504 ดำเนินคดีจำนวน 2 ราย ได้เก็บค่าปรับจำนวน 80 ราย และการปฏิบัติการทวงคืนผืนป่า โดยการเจรจาจำนวน 102 แปลง เนื้อที่ 1,654 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวา นอกจากนั้นมีการสรุปผลการเพิกถอนโฉนดที่ดิน ทับซ้อนพื้นที่ป่าไม้ท้องที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมทั้งขอความเห็นชอบในการเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตามกฎหมาย และพื้นที่คุ้มครองอื่นๆ ตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีพื้นที่ป่าที่เหมาะสมที่จะผนวกกับพื้นที่อนุรักษ์เดิมของหน่วยงานในพื้นที่ 234,164 ไร่ 52 ตารางวา และพื้นที่เตรียมการประกาศเป็นพื้นที่อนุรักษ์ใหม่ 61,202 ไร่ 77 ตารางวา รวมทั้งสิ้น 295,367 ไร่ 29 ตารางวา ทั้งนี้การผนวกพื้นที่อนุรักษ์ประกอบด้วยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดน อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อุทยานแห่งชาติเขาค้อ อุทยานแห่งชาติตาดหมอก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตะเบาะห้วยใหญ่ ส่วนการประกาศพื้นที่อนุรักษ์ประกอบด้วยหน่วยควบคุมพื้นที่เตรียมการประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าท่าแดง พุทธบาทชนแดน และดงคล้อห้วยกระโปะ ส่วนขั้นตอนการประกาศจัดตั้งและขยายพื้นที่อนุรักษ์ หลังจากที่นำเรื่องเสนอต่อที่ประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าระดับจังหวัดในวันนี้แล้ว จะนำเรื่องเสนอต่อคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติ คณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าดำเนินการจัดทำร่างพระราชกำหนด ประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมแผนที่แนบท้าย เพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาออกพระราชกำหนด และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประกาศกระทรวงและออกประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป